มาดูที่ว่านางพญานาคีเรือดังเรือดีพี่น้องจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีพี่น้องจากบ้านช่างหม้อฝีพายชุดผีดิบผีดิบผีดิบวันนี้เจอกับเจ้าปู่พุทธนาคาแชมป์เมื่อที่สนามวันที่สองที่สนามกุจงอางทีมงานของผู้ใหญ่ยิ้มกับผู้ใหญ่ปีชาเอาละไว้เอาละว่าใส่กันมาแบบที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วเจ้าปู่พุทธนาคาเจอกับผีดิบผีดิบเจอกับเจ้าปู่ใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาจะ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 มาละจ้า
เอาแล้วท่านผู้ชมจะใส่ใจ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 แบบไหนนางพญานาคีรับผิดชอบลูกน้ำสีแดงเจ้าปืนพื้นที่นาขาก็รับผิดชอบลูกน้ำสีเงินโอ้โหพี่น้องมืดฟ้ามัวดินน้ำแตกกระจายกระจายออกมาแล้วต่างคนต่างไม่ยอมเปิดไพ่หงายมือสู้กันมาแบบยิบตานางพญาบดีก้มหน้าก้มตาสับพายเสียงเคาะรับเรือปัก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 เจ้าปู่พื้นที่นาขาก็ไม่ยอมแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมครับยังจับตาดูตอนนี้ถึงคอนสนามนะครับโอ้โหพญานาคีโจกับเจ้าปู่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอีกประมาณสองร้อยจะเข้าสู่เส้นชัยดูนี่เจ้าปู่จะหนีตลอดรอดไหมพญานาคีโอ้โหเบียดเข้ามาเหลือจากก็แล้วหนีเท่าไหร่ใส่กันมาอีกหนึ่งร้อยกว่าจะเข้าสู่เส้นชัยดูที่คุณยิงที่ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องดูไกลแล้วทีนี้มาดูใกล้ๆเห็นชัดๆโอ้โหเห็นกันจะๆเลยทีเดียวว่ายังไงแม่ถือว่าสุดยอดทีเดียวหลวงปู่พิพิธนาคาเจ้าปู่พิพิธนาคาว่าไงนาคีเริ่มเบียดกันมาเริ่มเบียดกันมาเริ่มเบียดมานิดเริ่มเบียดมาหน่อยแม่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 ไผเป็นไผไปเป็นไผช่วงนี้ยังใส่มาเต็มๆใส่มาเต็มๆใส่มาแบบดูเดือดใส่มาแบบจ้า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 แล้วต่อ
เอาเลยเอาแล้วว่าผีดิบเจ้าผีดิบพยายามบนไม่กี่ตามมาผีดิบกี่แล้วผีดิบกี่แล้วผีดิบกี่แล้วตอนนี้เจ้าปู่ฉีกตัวหนีหนีออกมาหนีออกมาหนีออกมาและสุดท้ายก็
หัว
เข้าเส้นชัย เออเขาบอกกับบอกไปจะหันหน้าไปเบิ้งผู้ใหญ่ยิ้ม ลำดับต่อไปก็เป็นการประกาศผลการแข่งขันนะครับ เที่ยวที่แปดระหว่างนางพญามินาคีฝีพายชุดผีดิบจากช่างหม้อกับเจ้าปู่พิพุทธนาคาพี่น้องจากบ้านสว่างโพนทรายร้อยเอ็ดผลการแข่งขันนั้นเป็นเรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงินครับในนามของเจ้าปู่พิพุทธนาคาเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
มาดูเที่ยวที่เก้าท่านผู้ชมครับเที่ยวที่เก้านั้นเป็นหน้าที่ของเรือผ่านบัวขาวจำเป็นต้องลงมาลำเดียวแล้วครับเพราะว่าเทพบาลังทองนั้นอย่างที่บอกแล้วครับเอาเรือกลับไปซ่อมที่บ้าน
นะครับ
น่าเห็นใจครับ ผ่านบัวขาวมาลำเดียวครับเที่ยวนี้ร่องน้ำสีแดงเขาถูกลู่ด้วยนะครับเที่ยวที่เก้า
ขอบคุณขอบคุณนะครับจะเป็นนางพญานาคีนะครับตัวเรือนั้นเป็นเรือขอนขุดเสียบนะครับ ใช้ฝีพายที่แข็งแกร่งชุดผีดิบ ถึงจะเป็นเรือขอนขุดเสียบของท่านประธานเนตร ก็ด้วยมาด้วยใจครับ รับแล้วต้องมา สุดยอดครับฝีพายของพวกนายแน่มากนะครับนางพญานาคี นะครับตอนนี้กำลังสั่งเรือใหม่จากช่างระวังกฎ เรือยังทำไม่เสร็จ ก็เลยเอานางพญานาคีมาแทน เป็นขอนบินขอนไม้มหาภัยนะครับ สุดยอดครับยอมรับในน้ำจิตน้ำใจของท่าน นะครับวันนี้ สุดยอดเลย นะครับพี่น้องจากบ้านช่างหม้อผีดิบ คนหล่อจากคำน้ำแซบขอนบินไฟแลบจากเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสี นะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าปู่พิพุทธนาคา ครับพี่น้องชาวเรือครับเรือลำนี้ได้แชมป์เมื่อวันที่สองที่สนามกุดจงอางครับ ฝีมือการตกแต่งทำเรือของช่างออสนะครับสาขาสองที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วย
เชิญเรือผ่านบัวขาว